ฝันเห็นกรอบรูป การเสี่ยงโชค ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ มีความอัดอั้นกังวลใจ ที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟัง ช่วงนี้โชคลาภก็พอหาได้จากที่ไกลตัว ความรัก คนโสดยังลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ งั้นต้องอดทนรอต่อไป ใครที่ยังไม่ลงเสารักก็ให้ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอนได้ ถ้าจะมองหาใครใหม่ๆนั้น เป็นอันล้มเลิกความคิดไปได้เลย ถ้าคิดจะมีใครก็แค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น ดวงการเงินการงาน การงานของคุณไม่สู้จะดีนัก โดยเฉพาะการประสานงานติดต่อ อาจจะมีความขัดแย้งและไม่เห็นด้วยเกิดขึ้น จะเดือดร้อนเรื่องเงินจนถึงขั้นเป็นหนี้เขาได้ ก็เพราะความประมาทและความไม่หนักแน่นของคุณเอง หากหวังให้เงินเดือนขึ้นตามการเลื่อนขั้น เห็นทีคงยังไม่ใช่ตอนนี้ เลขนำโชค หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หก สอง สี่ ศูนย์
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ